เสร็จจังไดกินเนาะครับ
สิตำกุ้งสดค่ะพี่น้องอันพี่น้องขอมาอันนั่นตำกุ้งสดให้กินแน่
ให้น้องมาทำการคั่วกันนะพี่น้อง เอาบัดนี้พี่น้องมายาวกันเลยเอาพริกแดงใจไว้กระเทียมใส่เข้าไป อืมปกปกปกเข้าไปรดของแสบเอาบาดเล่นลงไป
ใส่มะเขือเทศนะคะทุกคน ใส่เยอะๆจะได้อร่อย
อืม
มาว
เอาแม่โคกเจ้าขึ้นแตกแล้วเจ้าต่ำแห้งขนาดนั้นบ่
ยังใส่ได้อยู่
เอ๊ะ
พวกเราเอาจนมันใส่บ่ได้
บ่ มันบ่หัวเนาะ
อืม
ปลาแดกนัวๆใส่เข้าไป โอ้ปลาแดกสองรสเพิ่นเตินผสมกัน เออสีกับคนละสีแล้วนะอันนี้สีเข้มได้ซิมแล้ว
แซ่บอยู่
เงา
มาเลยพี่น้องไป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 
ไปมาเรียบร้อยผักเฮาบุ้ยเป็นไงพี่น้องจะแซ่บบ่ห้วยหมากกระถินน้ำเด้อพี่น้องเด้อหมากกระถินสตออีสานโรยลงไปผักสองขางเลยทีเดียวมาพี่น้องมาบ่ร้ายอย่าให้ห่างอ่ะพี่น้องวันนี้
มาพี่น้องมากิน ตามคำขอ เอฟ ซี
สวัสดีครั
สวัสดีเป็นทางการค่ะ
บ เอา
มาค่ะพี่น้องค่ะเป็นเบิ่งอีหลาก่อน
เออเอา
มานี่ดูเป็นยังลูก
ยัง
ไม่เป็นไรตื่นนอนทำไมอ่ะ
อืมตื่นนอนพี่น้องตื่นนอน มาเด้อตื่นนอนไหมอยากให้แม่เอาใจอ้วนเสียงฟ้าคำรามวันนี้บ่าวไปตัดใบตองมาอย่างดีเลยพี่น้องเอามาห้องมันยังสีสันสวยงามไหมถ้าเฮาบ่ใส่ใบตองมันนั่นมันมันมันเหลี่ยมไหมกล้องมันเหลี่ยมถ้าใส่ใบตองตัดมันยังบ่เหลี่ยมสุดยอดมากสุดยอดจริงครับพี่น้องมาเด้อผักหลากหลายหอมป้อมซี่เหล้าสลัด
แซ่บปะ กินข้างในบริกินรถละ
อืมเอา
มาเด้อค่ะพี่น้อง
สุดยอด
โอ้รถจันงามขนาดเนาะเอามาไว้นี่
อืม บัวมันเวลาเขาออกไปข้างนอกพี่น้องมันมืด มันมีโล่งรถเขาเลยเอาของมาไว้ในบ้าน
เงินมันเสีย
อืม สุดยอด จุ่มน้ำเข้าไป
แซ่บ ไปจ่ายตลาดห้าขมาพี่น้อง ผักก็งามงาม
อืม
เห็ดปวกเต็มตลาด
อืม
บ่ได้เขาไปหาลองเบิ่งเนาะดอนตะปูน
แอม
เดี๋ยวกินนั่นแหละสิเขาไปนะผู้เดียวเบิ่งอยู่กับลูกเด้อ
อืม อืม
สิเขาไปผู้เดียว ไปหาคิดหาหลอกเบิ่ง
อืม
เห็ดปวกดอกจิกพี่น้อง เขามีแต่ดอกน้อยๆดอกมันบ่ค่อยมีแบบแบบดอกงามๆที่เขาขายนะ จานละห้าสิบบาท
อืม
ต้องต้องซื้อระดับสองร้อยถึงพอแกง
มันอัน มันต้นใหม่ด้วย
อืม เขาซื้อสองร้อยพอแกง เป็นเห็ดปวก
อืมหวานดี กุ้งแม่งก็แซ่บนะกุ้ง แต่ต้องดิบเลย
ซุป
อืม
มันแซ่บ
เอาเด้อพี่น้องลุงป้าน้า เอาเด้อ นั่งกับตื้นพอดีเลยครับจะกินแล้วแม่เนาะ นั่งก็ได้
ฝนก็ตก
แอบวิดีมันนี่สุดยอดเลย ห้องใบตองมาห้องเบิ้งกระงามนะแม่เนาะจะว่าบ่
อืม
อืม
เขียว
อืม เพิ่มสีสัน
มา Baby บ่า baby บ่า baby บ่ baby baby baby
สุดยอด กินอ่างพี่น้อง
ข่อยยังแหนมอยู่ห่อหนึ่ง ข่อยยังแหนมอยู่ห่อหนึ่งพี่น้อง
อืม
กินเบิดแล้ว ข้าวเปียกก็ยังไม่ได้ต้มเนาะ สิต้มข้าวเปียกสู่พี่น้องกินก็ยังไม่ได้ต้ม ไปได้กระดูกงัวพี่น้อง กระดูกงัวเกือบสองกิโลพุ่นละใส่ตู้เย็นไว้ ต้มน้ำซุปมันยังแซ่บ
กระดูกงัวมันแซ่บ ฝนตกความเนาะ ขาดผักที่บ่าวเพชรมัก ผักอันหนึ่ง ผักที่หอมที่สุดไหม ขาดยอดผักขา ยอดผักขานั้นมัน ครบสูตรเลย กุ้งไซส์พอดีกิน เอาไป
ผักชีแซ่บๆหอม
อืม
หอมสมัครหอยเด้อพี่น้อง อืม ซีลาว เข้ากันคักคือหยังนี่
อืม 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 สองตัว การเจ็บท้อง พี่น้องต้องน้ำลายแตกแน่นอนที่นี่ ว้าเผ็ดพี่น้อง ครับ เอาพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ทำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับทุกท่าน การเจ็บท้อง จุ่มเข้าไป อืม อืม
เออ สวัสดีคะ
เลยคร่ั บ